Thanks.
มาพี่ถอยมาถอยมาถอยถอยก่อนขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนแล้วเสียเปรียบมันโอ้ไก่ไก่อะตัวเดียวอะ
อุ้ยพี่พูดอย่างนี้พี่ตึงแน่นอนอ่ะตึงอ่ะ
I need gun.
เฮ้ยพี่อย่า
I need gun.
มันยิงคมนั่นน่ะ ยิงคมแต่ไม่เท่าผมว่ะ ไป airdrop airdrop
โอเคครับ แล้วไอ้
ไปเจอคาก้อนไปเจอคาก้อนบอกหน่อยนะจะเล่นอ่ะจะเล่น
เขาฟังเป็นปืนไงอ่ะผมไม่รู้อ่ะ
สองสอง
อ๋อเหรอปืนมาใหม่ปะซองใหม่ปะ
ให้ลูกซองลูกซองใหม่นั่นแหละ
อ๋อที่มันยิงแบบโกงๆปะ
อะไรอันนี้มันยิงโกงจัดเลยนะ
เห็นแต่
โจตามมาพี่โจเฮ้ย airdrop ว่ะ เอา airdrop ก่อนนะ เฮ้ยมีตัวเบอร์สามเบอร์สามมีตัวระวัง
เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนแป๊บครับ
โจ สวย อันนึงเดี๋ยวผมดีดไป มีเยอะนะระวัง เฮ้ย โอ้เสียงพี่โจวิ่งมาเอาซะตกใจเลยพี่โจเอ้ยผมก็ได้ว่าตีนไหนมาโอ้ พี่ถือปืนอะไรพี่คาบ่เนี่ยเอาปืนเนี่ย เนี่ยปืนเอ็มอะไรเนี่ยM79เนี่ยโคตรแรงเลยเด็ มันเป็นปืนระเบิดยิงขึ้นบนบ้านนี่ตุ้มเดียวตายเลยเด็ เออ มีตัวอีกไหมมีตัวอีกไหม
ไม่มีครับไม่มี
Resources here.
อ๋อพอดีผมไม่เล่นเอเคครับผมเล่นปืน ผมต้องการลูกซองมาก ขอแค่ลูกซองอ่ะผมได้บวกแน่นะเฮ้ยมีตัว ไหน โจได้ก้อนไหนแล้วพี่ เนี่ยก้อนสามอยู่ข้างล่างอ่ะ เก็บ มันไปนู่นผลิตภัณฑ์อะไรนะ
Head there.
นั่นแหละพี่ เข้าไปกันเร็วเถอะวะ
Head there.
รีบไปกินวะ รีบมากินกันบ่ายที่เดี๋ยวไปโรงงานที่เดี๋ยวไปกิน โอ้เขาหนีผมหมดเลยเว้ยโอ้ขอไปเดี๋ยว ตาย
Double kill.
จะก็ยิงทางไหนผมบอกผมอ่านก่อนเลยนะพี่กันเอ้ย
Team Wipeout.
ไม่อยู่ข้างล่างเหรอ
Resources here. Resources here.
ตายแล้ว
พี่ชายครับ
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
พี่ชายครับ
ว่า
ซื้อที่อัพปืนให้หน่อยครับอ่ะซื้อที่อัพอันนึงให้หน่อยครับตังค์ผมไม่พอ
เมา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 
ที่ผมจะอัพลูกสอง พี่ชาย
ยิงเลย
เราก็โทษทีครับโทษทีโทษทีป้องกันให้ไง เพื่อนไหวไหมน่ะ
ล้มแล้ว ดาวแล้วดาวแล้ว
เดี๋ยวไปหาซื้อปืนแล้วซื้อได้หรือเปล่า
กำลัง กำลัง เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวอีกข้างบนข้างบน
Head there.
ตัวบนใช่ไหม เดี๋ยวไปซื้อที่อัพปืนก่อน
Head there.
พี่ชายครับช่วยผมหน่อยครับผมจะตายแล้ว ไอ้กูจะตายมันอยู่ข้างบน
Quadra kill.
เดี๋ยวไปก่อนเลย
กูจะตายอ่ะ มันอยู่บน มันอยู่ข้างบนอ่ะมันอยู่
ไหว
Team Wipeout.
Skill on cooldown.
เนี่ยพี่ลงมาตรงผมเนี่ยปืนอย่างหลาย เอาดาวอะไรกันหมดนี่น่ะ เอ้อ คนร้ายบ่จัดให้ออกมาแล้วมันเก็บตัวเนี่ยแหละ เนี่ยของคนหลายพี่โจของอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ ข้างหน้ามีตัว กองฟาง เรา
Unstoppable!
โจพี่โจพี่โจจุบผมก่อนพี่ นี่อยู่ข้างหลังพี่นี่
Thanks.
มันพี่ถอยมาถอยมาถอยก่อนขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนแล้วเสียเปรียบมันสไน
Team Wipeout.
เนี่ยข้างหน้าผมเนี่ยพี่โอ้โห เหลือตัวเดียวข้างหน้าผมนะยิงเลย มันได้ลูกซองแล้วรีบยิงรีบยิงมันเก็บของอยู่
Team Wipeout.
สวยสวยเพื่อนมาชุบ เอ้า เนี่ยเหลือแค่ตัวเดียวเอง มันยิงล่มหนึ่งหลายตัว